สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้น้องแพรวก็ โอ้โห ฉาบแล้วนะคะ เนียนกิ๊บเลยนะคะ โอ้ฝีมือน้องแพรวฉาบแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลงมือฉาบแล้วทำเป็นรูป อ่าทำเป็นรูป รูปอะไรนะเขาเรียกอ่า รูปก้อนเมฆแล้วทำก้อนเมฆแล้วนะคะ เนียนกริบเลยนะคะ ช่างโคกนี่นะคะกำลัง กำลังลงมือ เก็บรายละเอียดน้องแพรวก็เป็นคนวาดรูป น้องแพรวสุดยอดเลยนะฝีมือปูนมาอีกแล้วนะคะกับทรายนะคะ ปูนกับทรายมาอีกแล้วมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เยอะเนาะ ปูนทรายมาอีกแล้วค่ะนี่นะคะ มาเต็มคันรถเลยนะคะ
ลงยากเลยเนาะ
อะไรลุงจิมบ่นอะไร
ปูนมันคือจะเอาลงยาก
เขาเอาลงไม่ยากหรอก โอ้เขาไม่มีตัวยกเนาะไม่เหมือนรถบางคันบางคันเขาจะมีตัวยกยกลงเลย
อืม
อันนี้เขาต้องยกทีละกระสอบใช่ไหม
เนี่ย
อันนั้นน่ะรถนั้นเขายกออกมาทั้งแพ็คเลยไง เขาจะมีเขาจะมีตัวยกอยู่ในรถเลยไงอันนั้นน่ะ จ้า นู่นคุณลุงอยู่นู่น ลุงพลใส่เสื้อแดงหมวกแดงนะคะ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ ไปหาคุณลุงพลแล้ว เอฟ ซี ไปหาลุงพลแล้วนะคะ น้องแพรวคนสวย
เขาไปขึ้นรถแล้ว
แม่หมอนไปแบกปูนค่ะ
เออว่าจากไหนก็ปูนใหม่แล้วลูกให้แม่ทำอะไร
แบกแบกบาทเดียวก็คือเขาโรงพยาบาลเลย
โอ้ เขาสิได้ให้เฮ็ดอยู่บ่ลูกเอ้ย
กระดูกกระดูกนี่มันสิบซ้อนกันเลยมาเนี่ย
เพราะว่าเขาเขาเขาซื้อมาแล้วเขาคงเสียเองมั้งลูก แพรบอกว่าให้ยายไปแบกปูนว่าซ่านว่าคิดจังไดเนาะลูกเนาะใส่แม่ไปแบกปูน ขันบอกว่าให้แม่สมอนเดินแบบว่าสั่นค่ายแน่เนาะ รถไอแอนเป็นไงอาศัยรถไปอีกแล้วสอมดูแท้ อาศัยรถขนไปเมื่อกี้รถพอฟื้นอ่ะ
เขาไปส่งลูกเขาไปโรงเรียน
ไม่เอารถใส่รถปิกอัพพ่อฟื้นไปเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
รถแอน
ผมมีคลิปอยู่
ลุงจิมมาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
นั่น
ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ
นั่น นั่น
ได้รับภารกิจ สำคัญนะ ลุงบอกว่าให้มา
ภารกิจอะไรจะไปแบกปูนเหรอ
ไม่ใช่ลุงบอกว่าให้มาดูกับเขาหน่อย
อ๋อมาดูเฉยๆแต่ไม่ได้มาแบก
เออ โมพูดแบกไม่ได้แล้ว
คิด คิดว่า เอ่อรับภารกิจมาแบกปูนต้องใจเบิร์ดว่าสิเดไปโรงพยาบาลบ่
แบก แบกปูนไปสร้างตึกแบกตึกไปสร้างปูน
นี่นะคะ
ยายไปไหนมาหน้าเจ้าคือขาวแต่
คอยก็มาแต่งานเดี๋ยวนี้นอนเพิ่งตื่น
บอกมาแต่สุรินทร์คุณบอก
<laughs> บ่มาแต่บ้านนี่แหละ
เหรอ
ฝนตกเบิดคืนเนาะ
ไหนบอกว่ากลับไปแล้วอ่ะ
ก็ตอนใดเดี๋ยวนี้ยังไม่ทันเคยว่าจักเถื่อเลยลุงจิมแต่หาแต่เรื่องให้ยายอยู่เรื่อย
เออถ้าหาเรื่องกับยายเนี่ยมันคลิปมันขึ้นหรอนะยายเออ
<laughs> บ่
เออ
ขึ้นยาวเลยเป็นว่า
เอาเหลือว่ายักกระสอบไปเด้อยายสมอนพ้นสิแบกซอย
โอ้ยยายสิบ่ได้ไปโรงพยาบาลบ่
ยายดูเนี่ยแป๊บเดียวเลยเป็นก้อนเมฆแล้วยายเนี่ย
โอ้ยเคยเห็นแล้วน้องแพรบอกว่ายายให้แม่แม่ไปแบกปูนมาสั่นแพรว่าอ้าตกใจยาวไปหนึ่ง
ตกใจยาวเลย
<laughs>
เขาทำงานแบบมีความสุขเนาะ
ใช่เขาเขาเขาทำเนียนมากเลยนะ ช่วยกันปั้นช่วยกันแต่ง
คนคนละคนละหน้าที่เลยนะยายนะ
ใช่
หน้าที่เขาอ่ะ
เขาทำก้อนเมฆได้เร็วมากเลยเห็นไหม
เยี่ยม อืมอันนี้ก็ได้สั่งปูนมาเพิ่มครับ
อันนี้ปูนก็มาแล้วน้ำก็มาแล้วนะคะ
หนึ่งพันรถ แล้วก็ทรายลุงบอกว่าให้เอาลงนี้สองคิวแล้วก็ไปลงตรงโน้นสองคิวลุงจิมมี่ก็จะไปดูแล
ใช่ เพราะว่าแบ่งกันสองฝั่งมันจะได้ไม่หิ้ว
ก็ ลุงบอก ให้
ลุงก็ทำงานอยู่นู่นนะคะ
ให้ดูให้หน่อยลุงก็ยังเชื่อมนะครับเนี่ย
เอฟซีนี่ ลุงทำงาน
เมื่อกี้เนี่ย
ทั้งวันเลยนะ
ไปเรียกกินข้าวนะ
เมื่อวานก็ทำจนมืดเลยนะคะเอฟซี
ผมซื้อไก่
นี่
ไก่ย่างวิเชียรบุรีมาตั้งร้อยสามสิบบาท
อยู่ไหน
เอามาให้ลุงลุงก็ให้ไปแกะที่ครัวกลางตอนนี้ลุงก็ไม่ไปกินข้าว
กี่ตัวร้อยสามสิบบาทตัวเดียว
ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลย เพื่อนบอกว่ารอแกงอะไรไม่รู้ย่าที่กำลังแกงอยู่
ทำไมไม่ไปซื้อมาฝากยายหน่อย
โอ้ยยายเรากินมาหลายปีแล้ว
บ่ โอ้แล้วกินมานานแล้วเนาะ
<laughs>
กินมานานแล้วเนาะ
เออตอนนี้เพิ่งก็เชื่อมเหล็กนะครับหนูเชื่อม
งานเป็นเยอะ
เชื่อมเชื่อมอะไรนะเขาเรียกว่า
เชื่อมเหล็กแล้วก็จะต่อหลังคาแบบนี้นะคะ
เชิงออกมานะ
ต่อหลังคาออกมาไม่ให้น้ำสาด
โอ้ลุงทำสวยมากเลยอ่ะมันเหมือนมันเหมือนอะไรนะ เหมือนโดมที่แบบว่าของส่วนราชการที่เขามีการแสดงเนาะ
อืม
มีเวทีด้วยแต่ตัวนี้มันน้อยนะถ้าใหญ่นี่เป็นเวทีกลางได้เลยนะนี่ เป็นที่เก็บนะที่เก็บน้ำเก็บน้ำแข็งเก็บผลไม้
ซุ้มประตูนี่นะคะ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะนี่ซุ้มประตู
ใกล้กันกับ ห้องน้ำเลยนะครับ
ซุ้มประตูโดมอันนี้นะคะลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
อืม
สวยมากเลยนะ
แล้วให้ลุงเขาดูนี่ครับความคืบหน้าของการทำพญานาค
ตอนนี้ปูนก็มาอีกนะคะมาเรื่อยๆนะคะ น้องแพรวก็ทำงานไม่หยุดน้องแพรวกินข้าวเที่ยงอย่างลูก
รุ่นนี้เขาไม่กินข้าวหรอกดูรูปร่างก็รู้
โอ้ อันนี้เขาจะกินข้าวเที่ยงแต่ยายจะกินข้าวเช้านะ
ฮะ
ยายจะกินข้าวเช้า
ยายยังกินอยู่เหรอ
โอ้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยค่ะ
ผมว่าน่าจะเลิกกินได้แล้วยายเหมือนผม
โอ้ถ้าเลิกกินกับเขาก็เอาไปเผาเท่านั้นละเว้ย
<laughs>
<laughs> ถ้าเลิกกินนะแพรวถ้าแม่เลิกกินข้าวเขาก็ไปตีเท่านั้นแหละ
เสร็จตัวหนึ่งจะอยู่ที่
ฮะอย่างน้อสองคนนี่ มาแต่ใส่เนาะมันนี่
องค์หนึ่งมันเป็นตัว
เออ แซ่บไหมไก่ย่างอ่ะ เออซื้อ
นั่น
ตอนนี้ขึ้น
มาจาก วานอนนิวาส
ตอนนี้
ฮะซื้อมาแต่ไก่แท้
เสร็จองค์หนึ่งนะครับแก้ข่าวใหม่นะครับ
ปกติแล้วว่าจะซื้อไก่ย่างมาจากมุกแต่ว่ามันเขาย่างไม่ทัน
อ๋อ
ก็จะเอามาฝากป้า
ได้อย่างพังโคน
อันนี้ของพังโคน
อันนี้เริ่มใส่อันนี้แล้วนะเมฆแล้วนะคะ
เฮ้ย เลยพังโคนมาหน่อยซ้ายมือน่ะ
ท่านก็ได้
เดี๋ยวเรา ฝั่งนู้น
ลงรายละเอียดลงดีเทล
เพราะว่า ของการ
ต่างๆนะครับ
การเท
เยอะมากขึ้นนะครับ
อ๋อผัดไปอุ่นอัวอย่างน้ำเพิ่นน่ะเสือว่าป่า
เออ ผมเห็นแล้วเห็นแต่พุ่นมันยังบ่แล้วอยู่ไหม
เออ
มาทางพี่แล้วบัดนี้
งานแต่ของมาแล้วผมมาอุ่นอัวผู้อื่น
เขามามองมันสิแล้วไว้เนาะ
เรียกว่ามา
อันนี้เอามาเพิ่มอีกกี่ลูกครับ
ถูกไหมน่ะ ไม้ไม้น่ะลงถูกไหมน่ะเธอ
โอ้
เธอล่าน่ะ
ปูนปูนได้แบ่งไปฝั่งนู้นด้วยไหมคะนั่น
เธอล่าลงใส่เสือ ลงน่ะหมดเธอล่าน่ะ
เอาไปเนี่ยครับ
เนี่ยนะ
บ่แม่นเล่าว่าปูนล่มเบิดละบ่
เดี๋ยวต่ออยู่นี่มั้ง ที่โดมเนี่ย
เอาทรายลงนี้สองคิวไปลงที่เข้าโดมอีกสองคิว
แล้วปูนล่ะ
ปูนก็หมดแล้วเด้ลงแล้วเด้
ลงที่นี่หมดเลยใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ยายสมรย้ายไปอยู่ตรงโดม
ฮะ
ต้องสอบถามลุงจิมว่า
ทำไมเหรอ
ไม่อยู่สามสามวันบ่กลับบ้าน
ไอ้ตัวอยู่อยู่
กลับบ้านกี่วันครับ
วันเดียว
เมาไป
เออ ยอดวิว ถล่มทลายลง
แล้วกลับมาอีกทีเป็นไงครับ
ก็ถล่มทลายลง
ไม่แบบ การเปลี่ยนแปลงของหน้าบริวาร
เออก็เปลี่ยนแปลงเยอะ
หน้าบริวารสวยมากเลยนะคะ
เพราะว่าช่างมีฝีมือฝีมือดีมาก
ตอนนี้หน้าบริวารสวยหนึ่ง
มันถึงสองคนใช่ไหมครับ
หมายถึงสามเลย
รูปแล้วนะคะนี่
นะ
หน้าบริวารนะคะ
โดยการควบคุมดูแลการทำงานโดยบ่าวนุหลาน
มีมีก้อนเมฆแล้วนะคะตอนนี้
ฮะ ขอทางกระยางมา
นั่นแหละ
อันนี้คิดออกเอา
ลายก้อนเมฆ
ควบคุมการ
คิด คิดปุ๊บวาดปั๊บเลยนะคะนี่
การ ทำงานโดยบ่าว
ออกแบบแบบว่า
หลาน
รอบที่เราได้เลย
คิดปุ๊บวาดเลย
ได้หลายร้อยเนี่ยหลายช่อง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิกน้ำลุงได้ครับ
โอ้นี่เขาเริ่มแล้วครับเริ่มทำรูปร่างของ
เป็นคนรับผิดชอบ
อัปเดตให้ดูนะคะ
คือเขาจินตนาการให้เป็นก้อนเมฆก็ต้องเป็นก้อนเมฆ
อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ